อันนี้คือ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ตัวองค์เป็นพิมพ์ขี้ตา เห็นไหม งงอะสิงงอะสิ อ่ะงงอะสิ เออคุณอาบอกผมเช่ามาสี่สิบปีแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ย นะ สมัยก่อนเนี่ยผมเช่ามาเนี่ยตอนผมเช่านะผมห้อยแล้วก็ผมก็รู้สึกตะขิดตะขวงไม่ค่อยสบายใจยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยจริงเหรอคุณอาครับทำไมอะคุณอา ผมเนี่ยซื้อเช่าพระองค์นี้มานะเนื้อเขายุบยุบแล้วก็มีเนื้อฉลากเนี่ยปิดอยู่ตรงนี้ นะผมก็เลยไปให้เพื่อนเนี่ยที่เขารู้จักคนแต่งพระเนี่ย แต่งหน้าขึ้นมาเลย <laughs> แต่งออกมา หน้า ไม่ค่อยเหมือนว่ะคุณพจน์ แต่เป็นแต่งเป็นพิมพ์ขี้ตานะจริงๆพระเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ นะครับนะเป็นพิมพ์ขี้ตานะ นะก็เลย เฮ้ย แต่ก็ดีกว่า มีก้อนเนื้อฉลากแล้วไม่เห็นหน้าท่าน เออมีเหตุมีผลผมเองผมชอบเดิมๆนะแต่คิดถึงคุณอาตอนที่คุณอาห้อยนะคุณอาก็เออว่ะจริงๆว่ะเออถ้าเป็นแบบเนื้อโปะๆอยู่ใช่ไหมเนี่ยเราเห็นก้อนเนื้อชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นฉลากวิ่งเข้ามาเนี่ยทั้งก้อนเลยเนี่ยวิ่งเข้ามาก้อนนี้เลยทั้งก้อนเลยคือพระเนี่ยหล่อแล้วเป็นฉลากอ่ะนะครับแล้วก็ไม่มีหน้ามีตาแต่กลับกันคุณอาไปเพิ่มหน้าเพิ่มตาให้ท่านเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะถึงจะแต่งหน้าใหม่แต่ก็เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานแท้ๆเหมือนเดิม นะราคาก็ไม่แพงด้วยอันนี้คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับแต่ไปแต่งหน้ามาใหม่นะหน้าท่านก็เลยแปลกๆหน่อยพิมพ์ไม่ถูกอะพูดง่ายๆเห็นไหมก็จะมีร่องรอยกัน นะกรอนะกรอก็คือขึ้นหน้านั่นแหละแต่ท่านก็พยายามทำให้มีขี้ตาอยู่เม็ดนึงนะอันนี้ก็เนื้อก็เอามาปะตรงจมูกไว้นิดนึงนะเดี๋ยวผมว่าจะล้างออกอยู่ตรงเนี้ย เนาะนะเนี่ยเห็นไหมผิวก็เหมือนทำนะแต่ตรงนี้ผิวเดิมแล้วนะเห็นไหมนี่ตรงนี้ผิวเดิมเห็นไหมรอยเบ้ารอยเดิมๆเลยอันนี้คือพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเอ๊ะจุดตรงไหนที่ทำให้ผมเนี่ยดูออกว่าพระองค์นี้แท้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วหน้าท่านเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปเยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ตื้นๆหน่อยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราส่องเข้าไปนะผมบอกให้ดูไม่ยากเลยพระองค์เนี้ย นี่ ดูนะเนื้อหาเนี่ยนะเป็นโยงใยเลย ดูขี้เบ้าดูเนื้อดิเป็นใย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 เขาเรียกรากผักชีอ่ะนะครับรากผักชีนะครับเห็นไหมแล้วเนื้อเนี่ยเหลืองอมเขียวแบบชัดๆเลยนะครับนี่ เหลืองอมเขียวแบบชัดๆเลย นะครับนะแล้วขี้เบ้านี่นะแบบฉ่ำๆเลยนะครับเอ๊ะเราไปดูรีวิวกินอาหารมาเยอะกันไปหรือเปล่าวะเนี่ยมีฉ่ำๆเข้ามาด้วยนี่เม็ดขี้เบ้านี่แบบชัดๆรากผักชีนี่คือแบบวิ่งแบบ ดูง่ายๆเลยดูง่ายๆเลย ดูขี้เบ้าดิเห็นไหม สุดๆอ่ะเห็นไหม นี่คือหลวงพ่อเงินบางคลานพิมพ์ขี้ตานะใต้ใต้ตูดต้องเป็นยังไงปันปัน ต้องเทเบ้านะครับ นะพิมพ์ขี้ตาเนี่ยตูดเนี่ยต้องเทเป็นยุบๆแบบนี้ไม่มีช่อนะครับ นะเบ้าต้องเป็นเบ้านะเททีละองค์เหมือนเทขนมครกนะครับนะต้องเทเหมือนกับเทขนมครก องค์หนึ่งก็ขนมทกขนมครกเบ้าหนึ่งขอโทษนะวันนี้เราดูพระไปเป็นหมื่นๆองค์นะไม่อยากจะบอกนะ มันก็เลยจะ วิบวิวนิดหน่อยนะนี่เห็นไหมดูเนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้ คุณแคปเอาไว้สำหรับคอหลวงพ่อเงินบางคลานคอเมืองพิจิตรเมืองชาละวันคุณแคปเอาไว้เห็นไหมตะไบนี้อื้อหือตะไบนี้อื้อหือเห็นไหมขี้เบ้านี้อู้หูกระแสเนื้อนี่คือแบบ แหม เอาว่าดูง่ายกันแล้วกันแบบนี้คุณจำแบบนี้เอาไว้นะครับ นะแบบนี้เป็นจุดที่เรียกว่าคุณสามารถรับเงินหลักล้านได้แบบ ง่ายๆนะครับนะ แบบง่ายๆนะครับ นะ